คนเดินดินขอโดดเด่น วันนี้จะขอพูดว่า ถ้าเราเป็นแค่คนเดินดินกินข้าวแกงธรรมดาแล้วก็ จะสามารถก้าวหน้าไปได้ไหม อ๋อ มันน่าจะต้องได้สิ แต่มันก็ต้องมีทีเด็ดแล้วนะ แล้วก็มันก็จะต้องทำได้จริงด้วย ทำอะไรล่ะ ก็ทำอะไรก็ได้ที่มันแปลกแตกต่างจากที่คนอื่นเขาทำไงล่ะ ทำในสิ่งที่คนอื่นเขาทำไม่ได้หรือเขาไม่อยากจะทำ แล้วก็ต้องอึด อึด อึด ทนต่อความยากลำบากได้ระดับหนึ่งแล้วนะ สิ่งที่ทำนั้นคนอื่นจะต้องจดจำได้ว่านี่มันคือผลงานของเราเอง ทำเกินกว่าที่ควรจะทำ แล้วก็ทำให้มันเสร็จแล้วก็สำเร็จ ไม่ใช่สักแต่ว่าทำ ทำ ทำ ทำไปเท่านั้นแหละ เสนอหน้าแล้วก็คว้าโอกาสที่มันผ่านเข้ามา ถึงแม้จะช่วงเวลาน้อยนิด แล้วก็หาแต้มต่อที่จะไปได้ต่อนะคะ